ยายจันทร์ศรีบาร์เบอร์เด้อมื้อนี้ <laughs> ว่ากันยามเฒ่า มื้อนี้มาเสริม เสริมหล่อ เสริมหล่อให้ผู้บ่าว อยากถามข่าวแต่สมัย แต่สมัยเป็นบ่าวไปอยู่ไสก่อน ไปทำงานไต้หวัน ไปทำงานไต้หวันเป็นหยัง เป็นจั่งใดก่อน ไปเฮ็ดงานอยู่หม้องใดก็อยู่หม้อไฟ อยู่หม้องหม้อไฟหลายหลายติ ไปเฮ็ดอิหยังก่อน ฮะ
อยู่โรงตะกั่วตั่ว
อยู่ อยู่ อยู่โรงตะกั่ว เขาเฮ็ดอิหยังก่อน
ไปเซาะขี้ตะกั่ว
ไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาไปต้ม
บ่แม่นไปต้ม มันเป็นพิมพ์เป็นก้อนแล้วไปค่อยเอาไปต้ม ต้มแล้วค่อยค่อยเป็นน้ำ
แล้วเป็นน้ำ บัดนี้เป็นจั่งใดคือคิดฮอดบ้านแรงแท้
เป็นน้ำแล้วมันก็เป็นเตากากเพชรมันก็ติด ต้มเข้าไปร้อนร้อนมันก็ติดกากเพชรมันมันก็ติดตะกั่วก็ติดเตากากเพชร
อืม
เอาเตรียมเหล็กไปเซาะออก
อืม
เซาะกลางขาใส่ไฟร้อนร้อนตั่ว
อืม
มันบ่คิดฮอดเดะบาดมันร้อนปานนั้นร้อนลวกเบิด
<laughs> เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้คิดฮอดบ้านแรงแรง
คือบ่ฮอดบ้านแรงก็สิมาบ้านตั่วสิไปไสหั้นเขาบ่ให้มา
เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ อยากย้าย อยากย้ายงานว่าติ อยากย้ายงาน
ใหญ่
อยากย้ายงานเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยได้ อั่น จั่งเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิได้ย้ายเกาะ บอกทาง บอกทางบ้านว่าจั่งใดเกาะ
บอกทางบ้านให้ไปบนไปบาใส่ก็ได้ให้ย้ายงานให้ให้ย้ายงานคันว่าสิกลับบ้าน
เพิ่นเลยบอกไผเกาะ
ทางบ้าน
บอกเมีย บอกเมียกับแม่
บอกเมียกับแม่เมียกับแม่เลยไปเฮ็ดให้ฮอดวันที่สามสิบหรือสามวันที่สามสิบเอ็ดหรือวันที่หนึ่งเจ้าก็ได้ย้ายงานดอกคันทางเมียว่า
เออ แม่นอีหลีติบัดนี้
บัดนี้ฮอดวันที่สามสิบเขาเจ้าเลยเอิ้นไปเฮ็ดงานหม้องใหม่เลยได้ย้ายอีหลีเอ้าก็มีความจริงอยู่ตั่วล่ะ
ป๊าด มันก็ศักดิ์สิทธิ์ปานนี้เดะเนาะ เป็นตาพึ่งได้อยู่เดะเนาะ โอ้
ได้งานก็หม้องบ่เป็นตาได้จักเม็ดก็ได้เพราะว่าเจ้าของเก่าเจ้าผู้
ได้ย้ายงานพร้อม ได้ ได้ ได้หม้องดีบ่บัดนี้หม้องย้ายไปใหม่นี่
ได้หม้องดีได้ได้หม้องดีได้หม้องอูหลาย
โอ้ สมไปหวาไปบนอยู่ติ
จากเจ้าจากงานมันบ่เป็นตาได้จักเม็ดก็ได้
จาก จากได้อยู่งานหม้องอันตราย ได้ ได้มาอยู่หม้องสบายกว่าเก่า
ได้สบายได้เงินหลายพร้อม
โอ้ คือดีแท้ คือเป็นตาอันนั้นแท้ เพิ่นไถ่ถามเพิ่นบ่นี่เพิ่นไปเฮ็ดทางบ้านใด หึ
ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าไปทางบ้านอิหยังบ้านโนนบ้านโนนสังบ่
ทางโนนสังติ โอ้ยเพิ่นก็ดีอยู่เนาะ เรื่องหมอธรรมหมอทรงนี่เนาะ บ่เป็นตาเชื่อบ่เป็นตาลบหลู่เด้อพี่น้องเอ้ยเดือดร้อนทางทางใจ
จากงานที่เฮ็ดบ่ได้
เออ
ไปเฮ็ดหม้องใหม่ได้งานใหม่ได้โอมื้อละหกชั่วโมงครึ่ง
โอ
วัน้อาทิตย์
คือเป็นตาดีใจนำแท้
วันอาทิตย์ได้มื้อละสิบสี่ชั่วโมง
ป๊าด
แต่ว่าเฮ็ดงานสามชั่วโมงหนึ่งได้สิบสี่ชั่วโมง
คือดีแท้ เป็นยังบุญอยู่เดะเนาะไปขอไปบาไปบนก็ได้อยู่ บ่เป็นตานั่นเด้บ้านเฮานี่เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอีหลีเดะเนาะ มีคุ้มครองอีหลี ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อใช้พิจารณญาณของหมู่เจ้าฟังเอาเด้อ
ได้ไปเฮ็ด
เพิ่นไปเฮ็ดแต่เพิ่นได้อีหลี
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดได้ปีกว่า
อืม
ก็มีเกิดอาการแผ่นดินไหวคือกันล่ะ
<laughs> แผ่นดินไหวคือบ้านเฮานี่บ่
แผ่นดินไหว
อืม
แล่นลง หม้องห้องพัก
อยู่พุ่น เรียนลงหม้องพักไปอยู่ที่แจ้งคือกันกับบ้านเฮา
มาอยู่ที่แจ้งแต่ว่า แต่ว่าส่วนที่ตั้งแป้งต่ำๆเพียงคอก็ล้มหมดเด้มันไหวแรง
โอ้อยู่เมืองนอกไหวแรงกว่าบ้านเฮาว่าเถาะ อยู่อั่นอยู่ไต้หวัน เพิ่นเคยไปเฮ็ดงานไต้หวันเพิ่นก็ว่ามีแผ่นดินไหวคือกันพี่น้องเอ้ย อันร้าน
จากแผ่นดินไหวเพราะมันก็มันมันแฮ่งไหวอยู่มื้อเดียวมื้อรุ่นมา
อืม
นายจ้างมาบอกเฮ็ดโออยู่เขาให้หยุดอยู่หกมื้อหกหยุดเจ็ดมื้อเฮ็ดโอเบิดซุมื้อมื้อละสิบสี่ชั่วโมง
โอ้เนาะเป็นตาสะออนเนาะ
เป็นได้เงินซ้ำบัดทีนี้
เออ
หม้อง
ไปค่าแรงบ้านเฮาก็ได้เนาะ
โรงงานอื่นได้นอนกลางดินกินกลางทรายโรงงานนี่เฮ็ดโออย่างเดียว
โอ้ดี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 อยู่เด้อพี่น้อง มีปัญหาอิหยังงั้นเราแก้บ่ได้ ไปบาไปบนเพิ่นก็ช่วยเราได้อยู่เด้อ อั่น บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะเพิ่นว่าเนาะ ที่พึ่งทางใจพี่น้องที่พึ่งทางใจ ก็ดีอยู่ดอกเนาะเพิ่นก็ อยู่รอดปลอดภัยเนาะได้เงินได้ทองมาบ้านเราอยู่ โอ้ ย้อมผมก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะร้านยายจันบาร์เบอร์ ขอบคุณเด้อค่ะทุกคนจ๋าอันมีเรื่องเล่ามาเว้าสู่ฟังตามนี้ล่ะผู้เพิ่นไปนอกไปนาเพิ่นก็ไปหาเงินหาคำเนาะก็ไปเจอเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเอามาแบ่งปันสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็เที่ยวหน้าเราสิหาแนวมาคุยเว้าสู่ฟังละจ้าขอบคุณค่ะ